สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ท่านใหม่นะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตัวเลขวันนี้ขอให้เข้าแล้วกันนะคะ ขอให้เข้านะ ขอให้เฮงๆปังๆในทุกแนวทางนะคะ วันนี้ลาวสามัคคีและลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ใครชื่นชอบเห็นตัวเลขชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ ตัวเลขมีเข้าไม่หลุดนะคะ แต่ยังไงก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะคะอ่ะแคปหน้าจอนะคะ อ่าส่วนนะคะ หุ้นดาวโจนส์นะคะ เมื่อเมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อเช้านะ เช้าตรู่เลยนะคะ ก็อืมอารมณ์เสียนะคะ ทุกคนอารมณ์เสียนะ แอดนั่งลุ้นอยู่นะคะ แอดนั่งลุ้นนะ มันหยุดที่อ่าแปดเก้าสองตอนตีสามห้านาที ตีสามห้านาทีนะทุกคนหยุดที่แปดเก้าสอง จากนั้นดีดเฉยเลยทุกคนแล้วก็ดีดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งมันก็หลุดสิถ้าเป็นแบบนั้นใช่ไหมมันก็หลุดนะแอดก็แบบโอ้เสียความรู้สึกมากเลยนะคะ ถ้าเวลาก็คือให้มันตรงเวลามั่งสิ เลทไปสองนาทีสามนาทีดีดเฉยอ่ะโอ้ เสียดายมากนะคะเมื่อวานนี้ถ้ามันไม่ดีดนะถ้ามันหยุดในช่วงเวลาที่มันต้องออกแล้วอ่ะ มันก็น่าจะได้ที่เก้าสองนะเมื่อวานนี้เก้าสองสองเก้าตัวเน้นเลยนะคะเมื่อวานนี้มันดันดีดตอนตีสามกับอีกเจ็ดนาทีทุกคน นะถ้าเป็นแบบนี้โอ้ยมันไม่ใช่อ่ะเนาะถ้าเวลาไหนก็ต้องเวลานั้นสิใช่ไหม เนาะนะคะก็เลย เสียดายมากนะคะเมื่อวานนี้นะคะวันนี้ขอให้มันออกตรงแล้วกันนะคะถ้าไม่ตรงเดี๋ยวแอดจะด่ามันเลยนะคะจะด่าเลยหลายครั้งแล้วนะ ที่มันออกไม่ตรงเวลานะคะไม่ตรงเวลาแล้วก็ทำให้ตัวเลขเราเคลื่อนนะ นะวันนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงอีกแอดจะพิมพ์ด่ามันเลยนะคะ เนาะตัวเลขเราน่าจะเข้านะคะน่าจะเข้าเนาะทุกคนก็เฮกันนะทุกคนก็เฮกันนะเออในหลักอ่าหลักแปดด้วยใช่ไหม เอ้หลักอะไรนะที่เขามีอ่ะเออนั่นแหละเลขล่างอ่ะสองตัวล่างนะคะแต่พอดีดปุ๊บอ๋อทุกคนเขาก็ไม่ชื่นชอบอ่ะเนาะเพราะว่ามันเลยเวลาแล้วนะคะก็ น่าน่า เสียดายมากนะคะเสียดายมากจริงๆนะหยุดที่แปดเก้าสองตอนตีสามกับอีกห้านาทีผ่านห้านาทีแล้วนะทุกคนแล้วจากนั้นมันดีดขึ้นอีกโอ้ย อย่างนี้ไม่น่าจะไปลุ้นด้วยเลยอารมณ์เสียนะทุกคนเนาะอ่ะวันนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันนะคะขอให้เข้านะถ้ามันดีดตรงเวลานะทุกคนนะตัวเลขเราจะไม่เคลื่อนนะอันนี้เลยเวลาแล้วมันดีดเฉยเลยนะคะเมื่อเมื่อวานแล้วก็หลายงวดด้วยนะคะ ก็วันนี้ขอให้มันดีดตรงเวลาแล้วกันถ้ามันตรงเวลาปุ๊บตัวเลขเราเข้าแน่นอนนะคะ อ่า อ่ะแคปหน้าจอกันไว้นะคะทุกคนจ๋าแคปหน้าจอไว้นะคะถ้าชื่นชอบค่อยตามนะคะไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ไปต่อที่นะคะแนวทางของลาวกาชาดนะคะลาวกาชาดของเราหลุดยังหลุดต่อเนื่องอยู่นะทุกคนจ้าแอดก็ปรับสูตรนิดหน่อยนะคะปรับสูตรนิดหน่อยนะคะ สูตรตัวเด่นนี่แหละว่าเพิ่มแต้มตัวไหนลดแต้มตัวไหนนะคะ ปรับนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าตัวเลขเราหลุดบ่อยนะคะหลุดบ่อยช่วงนี้นะคะก็เลยปรับสูตรเพิ่มตัวเลขบวกเพิ่มแต้มนิดนึงนะคะก็ขอให้เข้าแล้วกันนะคะแต่แอดก็คำนวณย้อนหลังเหมือนกันนะคะขอให้มานะคะอ่ะชื่นชอบแคปหน้าจอนะคะไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะในแนวทางต่อไปแล้วกันนะคะขอให้แนวทางทุกๆแนวทางที่แอดให้ไปนะคะเฮงๆปังๆนะคะถ้าเลขหุ้นก็ขอให้มันปิดตรงเวลาที่มันบอกด้วยแล้วกันนะคะอ่ะโชคดีทุกท่านค่ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ